เมนูง่ายๆไข่เจียวฟูกรอบนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันเนาะ ไม่ให้เหลือไข่ขาวเลยนะคะ ให้ละเอียด เป็นสีเหลืองเลย ให้เนื้อเนียนเนาะ ช่วงเราตีไข่รอเนาะก็ตั้งหม้อเนาะ ใส่น้ำมันพืชเนาะ ให้ร้อนเลยค่ะ เราจะใช้หม้อเป็นแบบนี้นะคะ มันจะได้ไข่ออกมาสวยงามเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราเช็คว่าน้ำมันร้อนนะคะ ลองหยดไป แสดงว่าร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักไข่ที่เราหยดออกไป ใช้ตะแกรงหรือกระชอนแบบถี่ๆเนาะ กรอง ร้อนนะคะ ต้องระวัง ว้าว ฟูสวยงามมาก แล้วก็กลับได้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊ส มาม่าเราลวก มาม่าแห้งเราลวก แล้วก็กิน ก็ใส่อย่างนี้ไปเลยนะคะ มา ไข่เจียวฟูกรอบมากเลยนะคะ เรามาดูความกรอบกันนะคะ กรอบมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเนาะ ง่ายๆเลยค่ะ ไข่เจียวฟูกรอบนะคะ เจี๊ยบลวกมาม่า ใส่ หรือถ้าใครอยากจะกินกับซอสก็ได้นะคะ เจี๊ยบใส่ซอส ซอสลงไป จะซอสมะเขือเทศซอสพริกอะไรก็แล้วแต่จะเจี๊ยบซอสแม่อ้วนหมูกระทะนะคะ กินอะไร กินกับอะไรก็อร่อย อ้วนหิวแล้ว หากคลิปเป็นประโยชน์ หรือว่ามีสาระดีๆนะคะ หรือเพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ไข่เจียวฟูกรอบนะคะ กรอบจริงๆ ยังไงเจี๊ยบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เจี๊ยบด้วยนะคะ กำลังใจจากเพื่อนๆสำคัญต่อเจี๊ยบมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ